ฮัลโหล สวัสดีครับ เจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาแลช่อง Bob Nikro เนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางมาที่สำนักช่างโหลน เพื่อจะได้มาเอารูปพระที่สำนักช่างโหลนกลับไปวัด ญาติโยม ญาติโยมก็เข้ามาแล้วในช่อง Bob Nikro นี้ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตาม YouTube ของ Bob Nikro ด้วยเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางมา เดี๋ยวให้ญาติโยมแลที่ว่าแลกเบี้ยญาติโยม ที่แลกเบี้ยที่เราเข้าเมืองไทยเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ที่แลกเบี้ยก็คือไม่มีอะไรเลยญาติโยม ไม่มีอะไรเลย <laughs> เงียบกริบตั้งแต่เมืองไทยปิด ตั้งแต่โรคระบาด โควิดระบาด เดี๋ยวให้ญาติโยมแลนะ นี่ก็รอลอรี่ญาติโยม รอลอรี่มา ตอนนี้ก็กำลังถึงมาแล้ว ถึงมาที่หน้าทางเพื่อจะเข้าไปสำนักของช่างโหลน แต่สำนักนั้นไม่มีพระภิกษุสงฆ์อยู่เลย เราก็เลยจะนำพระไปไหว้ที่วัดญาติโยม วันนั้นก็เอาไปวัดลำเด่นแล้ว ญาติโยมอย่าลืมนะ เข้ามาแลแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกด Subscribe ด้วย ช่อง YouTube Bob Nikro นะ ขอเจริญพร เดี๋ยวจะไปพบกันที่สำนักเลยนะญาติโยมนะ นี่ญาติโยม รูปพระที่เราจะพาลบไป ก็ไปให้วัดก็บ้านๆ ด้วยญาติโยม สำหรับสำนักที่บ้านๆ เพื่อให้ญาติโยมได้บูชากันต่อละ รูปพระที่เราจะเอาลบญาติโยม พระที่ของช่างโหลน สำนักนี้ก็คงจะไม่มีใครอยู่ เพราะว่ามันกลายจะปลวกกินมาไง มันก็มีองค์พระฤาษี เดี๋ยวค่อยถ่ายบรรยากาศให้ญาติโยมได้ดูเนาะ ขนของขึ้นรถครับ พระก็มีหลายรูปญาติโยม